สวัสดีค่ะ วันนี้งอนนิทานนะพรุ่งนี้น้าบานไปถ่ายละครติดตามชมคมพยาบาทด้วยนะคะ
อันนิทานสักนิดนึงไหม สั้นๆ
ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้สั้นมากเลยนะ
อืม
กะละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีป่าแห่งหนึ่งชื่อว่าป่าแฟนตาซี ทุกคนในที่นี้ ต่าง อยู่กันอย่างมีความสุข ใน แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อนารูโตะสวัสดีพวกท่านทั้งหลายมันเป็น เอ๊อยู่ไหนกันนะในป่าแห่งนี้พอเพลงจบลงคือสวัสดีพวกท่าน สวัสดี เราได้ยินมาว่า วันนี้ท่านจะจัดการแข่งขันเรียนใช่ไหม ใช่แล้วมาเป็นประเพณีของป่าเราที่จัดขึ้นทุกๆปี ในฐานะให้ในฐานะให้ ไม่ใช่ในฐานะให้ในฐานะให้ในฐานะ ให้ถูกแล้ว ในฐานะที่เราเป็นผู้ปกครองป่าแห่งนี้เราขอเปิดงานประจำปีณบัดนี้นี่เฮ้ยพอ เอาล่ะเอาล่ะได้เวลาแล้วได้เวลาอันสมควรแล้วที่เราจะคัดเลือกเข้าแข่งขัน
เสียงแหบละนอนดีกว่า
ฉันก็ ลงแข่งขันด้วยเพราะยังไงชัยชนะก็ต้องเป็นของเราเพราะเรามีความพิเศษที่สามารถวิ่งได้เร็วกว่าใคร เราไม่พลาดแน่ เราก็จะลงแข่งขันด้วยฉันขอสละสิทธิ์นะเดี๋ยวหางวิเศษสวยๆได้ มันจะเปื้อน
น้องปัน หลับเถอะ
ทำไมหรอ
ฟังแล้วงงมันไม่เห็นตัว
ตัวอะไร
ตัวในนิทานไง
อ๋อน้ำมันเป็นสโนไวท์
อืมได้อีก
สโนไวท์นะคะ แล้วก็กวนไหนนะ
<laughs> สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามนะคะ
ฝากติดตามคมพยาบาทด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ เล่านิทานแค่นี้ก่อนนะ วันอื่นค่อยมาเล่าตั้งแต่แรก เพราะว่าเพลงจบแล้ว แต่เราไม่ได้ร้องเพลงกันไงใช่ไหม แล้วเดี๋ยว นะ เดี๋ยวคราวหน้ามากันก่อนนะ มากันใหม่โอเคเป้า มาเรื่องนี้ใหม่โอเคไหม โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ